เฮ้ยวันผมชื่อทิมมี่นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแบ่งปันวิธีการฉีดน้ำหอมที่ถูกต้องนะครับ เพราะหลายๆคนได้ถามผมในคอมเมนต์เยอะมากๆหรือว่าแล้วก็ใน Facebook กลุ่มด้วยว่าผมมีวิธีการฉีดน้ำหอมยังไงบ้าง แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยผมฉีดกี่ทีนะฮะผมรู้สึกว่าถ้าคนถามเยอะขนาดนี้ออกมาทำเป็นวิดีโอเลยดีกว่านะครับ แล้วก่อนเริ่มวิดีโอถ้าคนสงสัยว่าเอ้ยทำไมทิมมี่วันนี้ใส่หมวกทำไมไม่โชว์ผมผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่า วันนี้เป็นวันที่ผมเสร็จผม10 20 ทีแล้ว ก็เละออกมา 10-20 ทีนะฮะผมก็เลยรู้สึกว่าใส่หมวกนี่มันน่าจะง่ายกว่านะ เอาทำวิดีโอให้เสร็จให้คนดูดีกว่านะฮะ มานั่งยุ่งกับผมอีกคงประมาณ 2 ชั่วโมงเนี่ยกว่าจะได้เสร็จนะฮะ ก็คือนะเข้าเรื่องกันก่อนครับว่าฉีดน้ำหอมกี่ทีเป็นเรื่องแรกนะครับ เรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพราะหลายๆคนไม่รู้ว่า น้ำหอมแต่ละขวดเนี่ยมันไม่ควรฉีดเท่ากันนะครับ เพราะความแรงของแต่ละขวดไม่เท่ากันนะ อย่างเช่น น้ำหอมที่ฟุ้งมากๆนะครับสองอย่างสองตัวเนี้ย คือ Spice Bomb กับ Dior Sauvage นะครับสองตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ฟุ้งมากๆนะครับ ถ้าคุณฉีดประมาณ 5 สเปรย์ด้วยน้ำหอมพวกนี้ที่เมืองไทยนะครับ คุณอาจจะทำให้คนอื่นรำคาญได้ หรือว่าคุณอาจจะทำให้ตัวเองรำคาญก็ได้ แต่ว่าน้ำหอมที่เบาๆนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ Acqua di Gio คุณฉีด 5 ทีได้ 5 ทีไม่มีใครรำคาญแน่นอนนะฮะแถม 5 ทีผมว่าเป็นสเปรย์ที่perfect ด้วยสำหรับตัวนี้คือมันฟุ้งกระจายกำลังดีนะครับ หอมเหมาะกับตอนกลางคืนมากๆ 5-6 สเปรย์สำหรับตัวนี้นะครับ แต่ 5-6 สเปรย์สำหรับพวกนี้นะ คุณอย่าหวังเลยว่าคุณจะมีเดทอีกเป็นเวลานานๆนะครับ ถ้าคุณใช้ไปผับจะไปหาผู้หญิงนะ ไม่เจอแน่นอน คือเขาหนีไปอยู่ร้านอื่นกันหมดแล้วนะครับ แล้วอย่างนี้จะรู้ได้ไงครับว่าน้ำหอมแต่ละตัวเนี่ยควรฉีดกี่ทีดี เรื่องนี้นะครับผมบอกต้องบอกนะมีวิธีจริงๆนะก็คือ test นะครับ คือทดสอบกับผิวของตัวเองนะครับ อย่างสมมติได้น้ำหอมมาใหม่ๆอย่างเงี้ยสมมติได้น้ำหอมตัวเนี้ยมาวันแรกเลยนะครับ วันแรกที่ใช้อาจจะลองฉีดแค่ 2 สเปรย์ก่อน ฉีด 2 ทีนะครับ แล้วสมมุติว่าถ้าวันนั้นฉีด 2 ทีแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบาเกินไปอ่ะรู้สึกว่าคนอื่นไม่ค่อยได้กลิ่นเลย หรือว่ามันกระจายตัวมันหายไปเร็วเกินไปนะครับ วันต่อมาก็ฉีด 3 ที ถ้าสมมติ 3 ยังเบาเกินไปวันต่อมาก็ฉีด 4 ทีนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉีดประมาณนี้มัน perfect แล้วสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับมันก็แล้วแต่คุณเลยว่าคุณรู้สึกว่ามัน perfect ตอนไหนนะครับ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทำไมผมถึงอยากให้ทุกคนนะครับ test กับผิวตัวเองก็เพราะว่า 1 เรื่องเคมีนะครับ เคมีร่างกายของเราแต่ละคนไม่เหมือนกันนะและน้ำหอมทำงานกับเคมีร่างกายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเหมือนกันนะฮะว่าบางคนเนี่ยอย่างเช่นยกตัวอย่างแล้วกัน Dior Sauvage เนี่ยเป็นน้ำหอมที่ฟุ้งมากๆสำหรับคนหลายๆคนถูกไหมครับ แต่ว่าผมก็เคยเจอบางคนเหมือนกันที่ Dior Sauvage ไม่ติดทนหรือไม่ฟุ้งเลยก็มีนะฮะ อย่างผมเองก็เป็นเหมือนกันนะครับ น้ำหอมบางตัวที่ผมมีเนี่ยที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันกระจายตัวดีมากฉีดแค่ 2 ทีพอแล้วสำหรับผมฉีดเองนะบางที 2 ทีผมก็ยังเองก็ไม่ได้กลิ่นเลยนะฮะผมเลยต้องฉีด 3-4 ทีนะครับมันแล้วแต่เคมีของร่างกายจริงๆนะผมก็เลยแนะนำอย่างเดียวเลยคือ test กับตัวเอง ลองก่อนวันแรกสัก 2 สเปรย์วันต่อมาสัก 3 ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอจุดที่ perfect เรื่องต่อมานะครับฉีดที่ไหนดีนะครับส่วนตัวผมมีที่ฉีดอยู่แค่ 4 จุดด้วยกันนะก็คือข้างหลังคอ แล้วก็ข้างหลังหูนะครับทั้งสองข้างแล้วก็ข้างหน้าบริเวณนี้นะครับเพราะผมรู้สึกว่าถ้ายิ่งเป็นประเทศไทยนะครับอากาศมันทั้งร้อนทั้งชื้นเนี่ยจริงๆรอบๆคอก็พอแล้ว แต่สมมติว่าถ้าคุณอยู่อเมริกาหรือที่อื่นที่มันอากาศแห้งๆนะครับฉีดที่ไหล่ด้วยก็ได้นะครับ ผมว่าก็โอเค แต่ว่าถ้าอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยผมไม่แนะนำเพราะว่าตรงนี้มันก็น่าจะพอแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่าคนที่ดูผมส่วนใหญ่ในช่องนี้ก็น่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ประเทศไทยเนาะนะแล้วก็มาโฟกัสกันที่ตรงนี้เลยดีกว่านะครับ แล้วทำไมถึง 4 จุดนี้ 4 จุดนี้มีความสำคัญยังไงนะครับต้องบอกก่อนผมไม่ค่อยรู้ศัพท์ไทยเยอะนะครับ ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าpressure point ไม่ใช่ pressure point pulse point ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า pulse point นะครับ ที่เมืองไทยเขาน่าจะเรียกว่าชีพจรนะฮะจุดชีพจร แล้วจุดชีพจรเนี่ยมันมีความสำคัญตรงที่ว่ามันเป็นจุดในของร่างกายที่มีความร้อนเยอะที่สุดนะครับ และน้ำหอมเท่าที่ทุกคนรู้ๆกันนะครับ น้ำหอมทุกตัวเนี่ยต้องการความร้อนจากร่างกายนะครับ ที่จะช่วยให้มันกระจายตัวนะครับ ยิ่งร่างกายร้อน หรือว่ายิ่งอากาศข้างนอกร้อนน้ำหอมก็ยิ่งกระจายตัวดีนะครับเขาก็เลยฉีดเน้นฉีดกันที่ชีพจรก็คือสองข้างหลังหูนะครับ แล้วข้างหลังคอที่ผมชอบฉีดข้างหลังคอก็เพราะว่า ผมชอบ leave ผมชอบให้มันมี scent trail นะตอนผมเดินไปไหนนะกลิ่นน้ำหอมก็จะตามผมมาด้วย มันจะมีเหมือนว่าช่องหนึ่งสมมตินี่คือผมเดินไปก็จะมีกลิ่นน้ำหอมที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยบริเวณหนึ่งนะฮะสมมติคนเดินตามผมเขาก็จะได้กลิ่นนะสมมติผมเดินข้างหน้าผู้หญิงผู้หญิงเดินตามเขาก็จะได้กลิ่นนะผมชอบมากๆเลยชอบตรงนี้ คือคุณเคยเดินตามคนอื่นไหมฮะสมมติเดินตามผู้หญิงคนนึงแล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันหอมมากนะเนี่ยประมาณนั้นเลยครับถ้าฉีดข้างหลังคอเนี่ยคุณจะได้อย่างนั้น ต่อมาจุดที่4นะครับจะไปถึงฉีดตรงคอ ตรงคอเนี่ยผมจะฉีดเฉพาะเวลาออกเดทเท่านั้นครับเพราะตอนออกเดทสมมตินั่งพาผู้หญิงไปกินข้าวเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะนั่งตรงกันข้ามกันถูกไหมครับแล้วเวลาอยู่กับผู้หญิงเนี่ยเรามองเขาหรือเขาเข้ามาหาเราเงี้ยครับเขาก็จะได้กลิ่นที่อยู่ข้างหน้าเราด้วย แต่ว่าเวลาอื่นๆนะฮะผมจะไม่ฉีดข้างหน้าเลยว่ามันไม่มีความจำเป็นถูกไหมครับแล้วถ้าฉีดข้างหน้าด้วยน้ำหอมที่แรงเกินไปนะครับ คุณจะรู้สึกเลยว่ามันฟุ้งตรงเนี้ยคุณจะรำคาญเองมากๆนะอย่างเช่นฉีด Dior Sauvage ข้างหน้าตรงเนี้ยผมให้ลองเลยฉีดข้างหน้านี้แล้วก็เดินเดินเล่นนะฮะคุณจะรู้สึกว่าคุณรำคาญ Dior Sauvage มากๆนะครับแต่ว่าเวลาออกเดทเนี่ยน้ำหอมที่พวกเราเลือกใช้กันเนี่ยเป็นน้ำหอมที่ไม่แรงอยู่แล้วมันจะออกเบาๆอย่างเช่น 2 ตัวนี้ก็คือ Dolce Gabbana The One หรือว่า La Nuit de L'Homme นะ2ตัวนี้เป็นน้ำหอมที่เบาพอที่คุณสามารถฉีดข้างหน้าแล้วคุณจะไม่รำคาญเองได้ แล้วผู้หญิงที่เขาเข้ามาใกล้ๆคุณเนี่ยเขาจะชอบมากๆเลยครับเนี่ยสองตัวนี้ดีมากๆ <laughs> กลับเข้าเรื่อง มาแล้วก็ 4 จุดอย่างที่ผมบอกนะครับ ผมฉีดน้ำหอม ตัวไหนยังไงบ้างนะครับ สมมุติเป็นน้ำหอมที่แรงเท่า Spice Bomb ถ้าแรงเท่า Spice Bomb นะผมจะฉีดประมาณแค่ 3 ทีก็พอแล้วที่ประเทศไทยนะก็คือข้างหลัง 1 ที แล้วก็ข้างๆนะข้างหลังหูอีกเนี่ยสองข้างเป็น 3 นะครับ ก็คือ 1 2 3ผมฉีดแค่ประมาณ 3 ที หรือไม่ก็ 4 ทีครับ แล้วแต่ฤดูสมมติฤดูหนาวอย่างเงี้ยผมอาจจะฉีด 4 ทีเป็น 2 ครั้งข้างหลัง แล้วก็ข้างๆอีกครั้งละ 1 2 ครั้งเป็น4 ที4 ทีนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำหอมที่ เบาๆ อย่าง Acqua di Gio เบาๆ นะครับ แล้วก็La Nuit de L'Homme เนี่ยสองตัวเนี้ยผมฉีดประมาณ 5-6 ทีเลยนะครับ เพราะว่ากลิ่นที่เบาๆ อย่างเงี้ยบางทีมันกระจายตัวไม่ค่อยดีนัก และการฉีด 5-6 ทีเนี่ยมันไม่ได้เยอะเกินไปนะ มันกำลังพอดีนะ5-6 ทีผมฉีดที่ไหนบ้าง คือ อ่ะสองครั้งข้างหลังนะครับสองครั้งข้างหลังสองครั้งข้างๆหู ทั้งสองด้านก็เป็น 6 ถูกไหมฮะ ถ้า 5 คือ 2 ครั้งตรงนี้ 2 ครั้งตรงนี้ แล้วก็อีก 1 ครั้งตรงนี้ก็เป็น 5 ทีนะครับ สุดท้ายนะครับก่อนปิดท้ายผมมีอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะคุยกับทุกคนนะครับ เป็นข้อนี้เป็นวิธีฉีดน้ำหอมที่ผมว่าไม่ควรทำดีกว่า ไม่ใช่ว่าต้องห้ามหรอกครับ แต่ว่าผมเป็นวิธีการฉีดที่ผมไม่แนะนำนะครับ ซึ่งจริงๆ คนหลายคนทำมากๆนะครับ เพราะอาจจะเห็นกันเคยเห็นกันในซีรีส์หรือในหนังว่าคนฉีดน้ำหอมกันแบบนี้นะครับ จริงๆไม่แนะนำแล้ววิธีนี้ก็คือการฉีดข้างหน้านะครับ แล้วก็เดินชน นะเคยทำไหมฮะผมว่าหลายๆคนก็เคยทำนะครับที่ฉีดข้างหน้าแล้วก็กระโดดเข้าไปชนอย่างเงี้ยผมทำไมถึงไม่แนะนำเพราะหนึ่งอย่างคือมันเปลืองมากๆนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกคือน้ำหอมต้องการความร้อนจากร่างกาย มันถึงจะกระจายตัวดีนะครับ การฉีดเข้าไปฟุ้งอย่างเงี้ยคุณเดินชนเข้าไปเนี่ยคุณไม่ได้อะไรเลยนะครับแทบจะไม่ได้อะไรเลยด้วยซ้ำถ้าจะฉีดอย่างนั้นนะผมแนะนำอีกวิธีก็คือ ฉีดเสื้อดีกว่าฉีดฟึดตรงเสื้อแทนนะครับ อย่าฉีดอย่างนี้เลย ผมเสียดายน้ำหอม แทนคุณนะเสียดายมากๆเพราะว่าคุณไม่ได้อะไรจากตรงนั้นเลยนะครับ ฉีดเสื้อดีกว่า แล้วอีกเรื่องหนึ่งถ้าคนบางคนนะครับก็ฉีดข้อมือเหมือนกัน บางคนฉีดข้อมือแค่ อันนี้ไม่ใช่ว่าต้องห้ามนะครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่ามันก็เปลืองเหมือนกัน เพราะว่า แค่ตรงเนี้ยผมว่าก็เหลือเฟือมากแล้วครับ แต่ว่าผมเองบางครั้งก็ฉีดข้อมือนะ แต่ไม่ใช่เพราะเหตุผลที่ผมอยากให้คนอื่นดม คือบางทีผมก็อยากดมเองนะฮะ ผมก็ฉีดครั้งหนึ่งที่ข้อมืออย่างเงี้ย หรือว่าตรงนี้ก็ได้ แล้วผมก็สามารถดมน้ำหอมของตัวเองได้ตลอดทั้งวันนะ เพราะผมเป็นคนที่ชอบดมน้ำหอมอยู่แล้วนะ รักน้ำหอม ผมก็จะฉีดตรงนี้แล้วก็ดมเองทั้งวันนะ แต่ถ้าคุณไม่ได้อยากจะดมน้ำหอมตัวเองจากมือทุกวันนะ ผมไม่ค่อยแนะนำให้ฉีดตรงนี้ เพราะว่าอีกอย่างนึงคือมันก็เปลืองเหมือนกัน Alright วันนี้ก็จบแล้วนะครับกับวิดีโอวิธีการฉีดน้ำหอมที่ถูกต้องนะครับ ผมต้องขอโทษทีว่าวิดีโอมันอาจจะดูแบบสีแปลกๆ หรือออก grainy นิดๆนะครับ เพราะวันตอนนี้ผมถ่ายตอนเย็นแล้วแสงมันไม่ค่อยเยอะมากทำให้กล้องทำงานหนักนะครับ ผมเลยต้องขอโทษด้วยวันนี้ผมยุ่งมากจริงๆก็ต้องมานั่งถ่ายตอนเย็นอย่างนี้ โอ้สงสารกล้องจังเลยนะครับ สงสารกล้องมากๆ แต่ว่าครั้งหน้าผมจะพยายามถ่ายให้มันตอนเช้าๆหน่อยนะวิดีโอมันจะได้ออกมาดูดีกว่านี้นะครับ แต่เรื่องของเรื่องคือสุดท้ายนะครับ อย่าลืมทดสอบกับผิวตัวเองนะครับ test ซื้อน้ำหอมมาทดสอบกับผิวตัวเองนะครับ และอย่าลืมนะครับผมมี Facebook Group เกี่ยวกับน้ำหอมด้วยครับ ผมจะมีลิงก์ไว้ข้างหน้านะครับ มาจอยกันได้มาแจมมาคุยเรื่องน้ำหอมเราโตขึ้น กลุ่มนี้เราโตขึ้นทุกวันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงผมก็มีช่องภาษาอังกฤษด้วย ถ้าอยากฟังผมเป็นภาษาอังกฤษ ก็ย้ายไปกด subscribe ช่องนั้นด้วยก็ได้นะครับ ดูได้ทั้ง 2 ช่องนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้ามีวิดีโอไอเดียอยากให้ผมทำอีกนะครับ ก็ list ไว้ข้างล่างในคอมเมนต์นะครับ ผมจะพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วในช่องนี้ผมลงวิดีโอทุกวันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสนะครับ เจอกันอีกที่วันอาทิตย์นะฮะสำหรับ Top 5 วิดีโอที่ผมยังไม่บอกละกันนะ แต่ผมว่ามันเด็ดมากๆนะครับ แล้ววันนี้ see you guys later, peace out and bye. สวัสดีครับ